น้ำขิงปัญญาเรณูกลับมาเป็นคนสวยขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องน้ำขิงสุธิดาหรือน้ำขิงปัญญาเรณูนักแสดงรุ่นเด็กเองที่หลายคนรู้จักจากการเป็นนักแสดงตัวหนังตัวหลักอย่างภาพยนตร์ดังที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะนำมาสร้างกันถึงสามภาคแถมยังเป็นขวัญใจของคนดูกับที่เข้าถึงบทละครดีมากๆเรียกได้ว่าถึงแม้จะยังอายุน้อยแต่ฝีไม้ลายมือการแสดงไม่ธรรมดาเลยทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักค่ะล่าสุดตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็โตขึ้นเป็นสาวมากแล้วแหละค่ะมีโอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือในด้านของการแสดงอีกครั้งหลังเจ้าตัวหายไปนานใช้เวลากับการเรียนเต็มที่แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวของเธอปัจจุบันเจ้าตัวเนี่ยสวยจนจำแทบไม่ได้แล้วค่ะต่างมีคนมากมายบอกเธอว่าโอ้โหเปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยจะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ